สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ดูดวงกับพี่ป๊อปชวลันนะครับ ในเพจดูดวงก็ชื่อนี้นะครับ ในช่อง YouTube ก็ชื่อนี้เหมือนกัน ง่ายๆ สบายๆนะครับ ใครที่มาดูดวงกับผม หรือว่ามาพูดคุยกัน บอกได้เลยว่าเราก็คือเพื่อนพี่น้องกันนะครับ ดูแลกันไปตลอด ใครไม่มีเงินก็มาปรึกษาหารือได้นะครับ ไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเราคือเพื่อนผู้เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับอะไรที่เป็นสิ่งดีๆก็ทำไว้ ผมคิดว่ามันก็จะติดตัวเราไปตลอดเวลานะครับ ช่วงนี้นะฮะผมจะทำคลิปของคนที่มีโอกาสติดเชื้อโรคได้ง่ายนะครับ มีโอกาสที่จะป่วยได้ง่าย และอาการป่วยก็จะเป็นโรคค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ แล้วก็เป็นโรคที่ต้องใช้เวลาในการรักษา ผมไม่ได้เอ่ยคำว่าโควิดนะครับ แต่ผมเอ่ยคำว่าช่วงนี้คนที่จะป่วยเจ็บไข้ได้ง่ายมีราศีอะไรบ้างที่ต้องระวังนะครับ และคนวันไหนบ้างที่ต้องระวังนะครับ ราศีแรกเลยที่ต้องระวังนะครับ ก็คือราศีของดวงเมือง ใครที่อยู่ราศีเมษนะครับ รวมถึงตัวผมด้วยโชคร้ายนิดหนึ่งนั่นก็คือว่าถ้าดวงเมืองเป็นอย่างไร เราจะได้รับอิทธิพลของดวงเมืองไปด้วยนะครับ ช่วงนี้ราศีเมษต้องรับระวังตัวเป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็อย่างที่หมอบอกนะครับ อย่างที่รัฐบาลเขาบอกถ้าไม่ออกไปไหนได้ เก็บตัวได้ ก็ถือว่าคุณโชคดีนะครับ ราศีที่สองนะครับ คือราศีเมถุน ราศีเมถุนนี่ช่วงนี้เป็นทุกขลาภเลยนะครับ สำหรับถ้าเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ท่านจะต้องระวังให้มากที่สุด เมื่อกี้ผมพูดว่าราศีเมษนี่แต่ติดได้ง่าย แต่รักษาได้นะครับ แต่ราศีเมถุนเนี่ย ถ้าคุณติดเชื้อหรือป่วยอะไรขึ้นมาช่วงนี้มันต้องใช้เวลาในการรักษานะครับ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยโยกเข้าใส่คุณนะครับ ภาษาโหรเขาพูดแบบนี้นะครับ ยังไงก็ราศีเมถุนก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อไปราศีกุมนะครับ ราศีกุมถ้าคุณจะติดเชื้อโรคได้ง่าย ณ ช่วงนี้นั่นหมายความว่าคุณออกไปหาเพื่อนเข้าสังคมกลุ่มคนที่ออกไปหาเพื่อน กลุ่มคนที่เข้าสังคม ราศีกุมจะติดเชื้อได้ง่ายนะครับ ต่อไปราศีที่สี่นะครับ ราศีธนู ราศีธนูนี่มีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย แต่ก็รักษาได้นะ เพราะว่าราศีธนูนะครับ เป็นบ้านของดาวพฤหัส ดาวพฤหัสแปลว่าหมอ แปลว่าพระ แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นราศีธนูจะโชคดีมากนะครับ เวลาป่วยอะไรแล้วมันรักษาหายง่ายนะครับ ราศีต่อไปนะครับคือราศีสิงห์ ราศีสิงห์นี่ก็จะ ป่วยได้ช่วงนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับสี่ราศีแรกแล้วนะครับคือเมษคือเมถุน คือกุม สี่ราศีเนี่ยจะเข้ากลุ่มเสี่ยงมากกว่านะครับราศีสิงห์นี่ก็ ป่วยได้ง่ายนะครับแต่ว่าราศีสิงห์ถ้าจะป่วยนะครับจะป่วยจากการเดินทางไกลไปต่างประเทศต่อไปนะครับคนราศีตุลราศีสุดท้ายราศีนี้ก็ค่อนข้างจะเสี่ยงราศีตุลเนี่ยถ้าจะติดเชื้อโรคนะครับจะต้องติดกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวคนในครอบครัวเป็นหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นกี่ราศีล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทั้งหมดหกราศีนะครับในสิบสองราศีครึ่งหนึ่งทีเดียวเลยนะฮะท่านก็ ระมัดระวังการป่วยไข้ในช่วงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับคนเกิดวันไหนที่ณช่วงนี้จะมีโอกาสติดเชื้อโรคได้ง่ายนะครับ อันดับแรกเลยนะครับคือคนเกิดวันอังคาร อันดับที่สองนะครับคือคนเกิดวันพุธ อันดับที่สามคือคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับอันดับที่สี่คือคนเกิดวันพฤหัสนะครับ อันดับที่ห้านะครับคือคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ อันดับที่หกคือคนเกิดวันศุกร์ ถ้าไล่เรียงน้ำหนักแล้วนะครับคนวันไหนจะมีโอกาสติดเชื้อได้มากกว่านั่นก็คือคนเกิดวันพุธนะครับสองคนเกิดวันอังคารนะครับสามคนเกิดวันพฤหัส สี่คนเกิดวันพุธกลางคืนห้าคนเกิดวันอาทิตย์สุดท้ายหกคนเกิดวันศุกร์นะครับ ฟังหูไว้หูนะครับไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจเลยเพราะว่าโหราศาสตร์ไทยหรือหลักสถิติทุกอย่างมันคือการรวบรวมมานะครับแล้วก็ออกมาทายนั่นหมายความว่ามันเคยเกิดแบบนี้เราก็ทายแบบนี้ครั้งหนึ่งนะครับคงไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นหรือว่าเรื่องที่เราจะต้องกลัวอะไรมากมายสิ่งเดียวที่เราทำได้คือการไม่ประมาทการมีสติการรู้เท่าทันนะครับ ก็รัฐบาลหรือว่าคุณหมอประกาศอะไรออกมาก็พยายามทำตามนะครับใครมีธุระอะไรคุณก็ทำในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำอะไรไม่จำเป็นก็ ปิดกั้นตัวเองไว้ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ถ้าป่วยแล้วมันไม่คุ้มโรงพยาบาลก็คนเยอะแล้วก็ เขาก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลามาสนใจเรามากนะครับเราก็ไม่ใช่คนดัง บางคนก็ไม่มีเงินด้วยอย่างเงี้ยผมว่าอดทนไม่กี่วันนะฮะเพราะว่าผมดูดวงเมืองแล้ว เดี๋ยวหลังวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยผมว่าน่าจะมีข่าวดีๆบ้างเกี่ยวกับเรื่องยารักษาโรคนะครับแต่อาจจะแพงนิดนึงนะครับก็วิงวอนให้รัฐบาลดูแลคนจนเยอะๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าบ้านเราคนจนเยอะหลายๆรัฐบาลก็ ไม่ค่อยได้แคร์คนจนสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้ว่ารัฐบาลนะครับพูดตามประสบการณ์ที่ผมโตมาจนอายุป่านนี้แล้วก็จะเข้าใจดีว่าบ้านเราเนี่ย คนจนเนี่ยมาอันดับสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองอย่าไปพึ่งรัฐบาลมากนะครับ ประหยัด อดทน มีศีล อยู่กับคนที่เรารัก แค่นี้ อ๋อที่สำคัญยิ้มเยอะๆนะครับ อย่าเครียดนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฟังเป็นความรู้ ฟังเป็นการระวังตัวไว้นะครับ ขอให้เพื่อนๆในเพจของผมโชคดีทุกคน หมดเหตุการณ์โควิดนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความสงบกับชีวิต มีความสุขแบบพอดี มีเงินแบบพอดีนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดละกัน สวัสดีครับ